สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube วันนี้เจอกันนะครับดึกนิดนึงนะครับก็จะมาแจ้งเรื่องดอกลำโพงนะครับของยี่ห้อกิฟนะครับขออนุญาตเอ่ยนามเลยนะครับ รุ่น หนึ่งแปดหนึ่งร้อยนะครับก็มีปัญหานะครับเรื่องกาวเนาะนะครับ ผมก็ได้นำเรื่องไปโพสต์ในกลุ่มนะครับแล้วก็มีเพื่อนสมาชิกสนใจให้ความสนใจเยอะนะครับแล้วก็ ทำคลิปไปนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับก็เจ้าของแบรนด์นะครับก็โทรหาเลยนะครับว่า มีปัญหาจุดไหนนะครับเจ้าของแบรนด์ก็เลยบอกว่า ตัวดอกลำโพงที่มีปัญหานะครับมีปัญหาเรื่องกาวนะครับที่ผสมไม่ถูกสูตรนะครับ ก็จะเป็นล็อตที่น้อยมากนะครับตัวนี้นะครับ สามารถส่งไปเคลมที่ บริษัทได้เลยนะครับเดี๋ยว เฮียจะออกค่าส่งนะครับ ค่าขนส่งนะครับให้ทั้งไปและกลับนะครับนะก็ให้ส่งไปเลยเดี๋ยวเราจะยกชุดใหม่ให้นะครับก็คือนะครับเหมือนเราได้ดอกใหม่นะครับก็คือจะยกกระดาษทิ้งนะครับแล้วก็วอยทิ้งแล้วก็สไปเดอร์ทิ้งทั้งหมดนะครับแล้วก็จะลงชุดใหม่เลยนะครับ ให้นะครับ ฟรีๆเลยนะครับสำหรับนะครับเพื่อนสมาชิกท่านไหนนะครับที่ซื้อดอกลำโพงนะครับยี่ห้อนี้มาหรือยี่ห้ออื่นๆมานะครับให้รีบเช็คนะครับเพราะว่าทุกแบรนด์นะครับย่อมอาจจะมีแบบผิดพลาดบ้างนะครับ นะผมไม่ได้มาทำคลิปแก้ต่างให้เขานะครับผมกำลังจะมาบอกว่าถ้านะครับเพื่อนซื้อซื้อดอกลำโพงนะครับยกตัวอย่างอย่างเช่นกิฟนะครับมีปัญหานะครับเพื่อนสมาชิกจะต้องส่งนะครับ หรือติดต่อยังไงนะครับก็ติดต่อตามเบอร์โทรนะครับแล้วก็สามารถส่งเคลมได้เลยนะครับ เขาเคลมให้ฟรีนะครับเจ้าของ บริษัทเขาก็ออกมาบอกว่า เป็นความผิดพลาดของทางบริษัทเองนั่นแหละนะครับที่ สั่งกาวมาคือ กาวนะครับไม่ได้คุณภาพนะครับแต่ล็อตนี้นะครับไม่เยอะนะครับเพราะว่าช่วงช่วงจะปีใหม่นะครับล็อตนี้จะเป็นล็อตก่อนปีใหม่นะครับก็คือเร่งใส่ปีใหม่แล้วกาวมัน คุณภาพไม่ดีนะครับทำให้มีปัญหาเนาะนะครับ มันไม่ถูกสูตรนั่นเองนะครับกาวไม่ถูกสูตรก็เจ้าของแบรนด์ก็ยอมรับนะครับว่ามีปัญหาที่กาวนะครับ ก็เลยบอกว่าให้ส่งกลับไปเดี๋ยวจัดการให้เลยเดี๋ยวเฮียจัดการให้นะครับอันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับเจ้าของแบรนด์เนาะนะครับดอกลำโพงนะครับดีๆนะครับสำหรับนะบางคนก็บอกว่าช่างเอ็กซ์จะเปลี่ยนค่ายไหมนะครับ <laughs> นะครับหลายคนก็บอกว่าจะเปลี่ยนค่ายดอกลำโพงหรือเปล่านะครับ ก็นะครับยังยืนยันนะครับว่าจะใช้นะครับดอกลำโพงยี่ห้อกิฟเหมือนเดิมนะครับเพราะว่า ผมใช้มาแล้วรู้สึกประทับใจนะครับในหลายๆอย่างนะครับทั้งความคงทนนะครับแต่ดอกใหม่นี่มันมีปัญหานะครับในล็อตการผลิตแค่นั้นเองนะครับเฮียก็ออกมาชี้แจงให้เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่านะครับก็ ได้รับการชี้แจงแบบโจ่งแจ้งเลยนะครับว่า ยอมรับในปัญหานี้โอเคเนี่ยผมชอบมากเลยนะครับ การที่มีปัญหาเราต้องยอมรับว่ามีปัญหานะครับเพื่อนำมาปรับปรุงนะครับ รีวิวนะครับผมเป็นผู้ใช้แล้วก็เป็นผู้รีวิวด้วยนะครับเพราะว่าถ้ามีปัญหาตรงไหนผมก็ต้องรีวิวบอกแจ้งเพื่อนสมาชิกนะครับให้รับรู้รับทราบเนาะ ถ้าเคลมได้ก็เคลมนะครับถ้าเป็นยังไงก็บอกตามความเป็นจริงนะครับนะผมก็พยายามนะครับ ทำคลิปออกมานะครับสำหรับรีวิวก็รีวิวอันไหนใช้งานนะครับก็ใช้งานนะครับผมเชียร์กิฟตลอดนะนะครับเชียร์กิฟมาตลอดแล้วก็ใช้กิฟมาตลอดนะครับแต่ก่อนผมใช้โครงปั๊มนะครับของกิฟนะครับสิบแปดนิ้วผมจำรุ่นไม่ได้แต่เป็นโครงโครงปั๊ม ซื้อมาดอกละ สามพัน กว่าบาทก็เลยมาเปลี่ยนเป็นหนึ่งแปดหนึ่งร้อยนะครับ หนึ่งแปดหนึ่งร้อยนะครับอ่านะครับก็มีเพื่อนถามนะครับช่างช่างเอกจะย้ายค่ายไหมส่วนตัวผมไม่ย้ายค่ายนะครับผมจะไปเล่นรุ่น รุ่นรุ่นใหญ่กว่าเดิมนะครับก็จะอนาคตก็จะเพิ่มเป็นแปดตู้นะครับสำหรับตู้เบสก็จะไปเล่นกิฟรุ่นใหญ่กว่าเดิมนะครับนะแต่รุ่นนี้ก็ใช้เหมือนเดิมนะครับใช้เหมือนเดิม ไม่เปลี่ยนแปลงนะครับเพราะว่าดอกที่ผมซื้อมาก่อนหน้านี้ผมรีวิวอย่างดีนะเพื่อนสมาชิกโทรมา หาผมจนสายไหมนะครับจนดึกนะครับผมก็เลยเพิ่งมีเวลาทำคลิปนะครับ เพื่อนสมาชิกก็โทรมาสอบถามว่าเฮ้ยเห็นรีวิวอยู่ว่าใช้งานดีใช้งานดีจริงๆนะครับ ใช้งานดีดอกที่ผมซื้อมาตั้งแต่ปีที่แล้วใช้งานดีนะทุกวันนี้ยังไม่มีปัญหาเลยนะครับใช้งานดีมากนะครับแต่ดอกล็อตนี้ก็อย่างที่เจ้าของแบรนด์เขายอมรับนั่นแหละนะครับว่ามีปัญหาเรื่องกาวผสมไม่ถูกสูตรนะครับในส่วนของดอกกิฟนะครับปัญหาที่เจอนะครับก็จะเป็นเรื่องกาวนี่แหละนะครับก็วอยไหม้กระดาษแตกอะไรไม่มีนะครับนะ คอขาดอะไรไม่มีเลยนะครับก็จะมีปัญหาเรื่องกาวเนาะนะครับสำหรับเพื่อนไหนที่ตัดสินใจซื้อกิฟนะครับก็มั่นใจได้นะครับมั่นใจได้นะเพราะว่าเจ้าของบริษัทเขานะครับเคลมฟรีเลยนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับในการซื้อดอกลำโพงมารีบลองนะครับรีบลองถ้ามันมีปัญหาเราจะได้ส่งเคลมนะครับอย่างของผมเนี่ยคือไปออกงานเลยนะครับเพราะว่าผมคิดว่ามันไม่น่าจะมีปัญหาครับก็เลยไปออกงานเลย นะครับ ก็เลยมีปัญหานะครับมีปัญหาหน้างานนะครับแต่เจ้าภาพไม่รู้นะครับผมผมฟังนิดเดียวเนี่ยผมรู้เลยว่าดอกมีปัญหาแน่นอน นะครับก็เลยถอดนะครับ ต่อแค่สามใบนะครับในการใช้งานเนาะ นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับเครื่องเสียงผมก็จะมีตู้ เจบินนะครับสี่ใบ แล้วก็ตู้เคนเทคนะครับเคนเทคมือสองเนี่ยใครสนใจก็สามารถ มาชมได้นะครับว่าจะทำคลิปอยู่นะครับก็ราคาไม่แพงนะครับขายออกเพราะว่าหนักแต่เสียงดีนะครับผม power ก็ใช้ประมาณนี้นะครับ เครื่องปั่นก็ใช้ หก เจ็ด เค นี่แหละนะครับเป็นเครื่องเบนซินสูบเดียวนะครับ สำหรับนะครับเพื่อนสมาชิกท่านไหนนะครับที่มีความสงสัยนะครับ เกี่ยวกับนะครับ การเคลมนะครับของบริษัทต่างๆนะครับก็สามารถโทรสอบถามผมได้นะครับผมก็ จะส่งนะครับที่อยู่ให้นะครับให้ดีนี่ทักไลน์มานะครับให้ดีทักไลน์มานะครับผมจะ ได้หาข้อมูลให้เนาะนะครับก็ เพื่อนสมาชิกหลายๆคนก็ นะครับคอยให้กำลังใจเพราะว่าหลายคนใช้กิฟนะนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับที่อยู่อุบลราชธานีนี่หลายคนใช้ดอกหนึ่งแปดหนึ่งร้อยกันเยอะมากนะครับก็โทรมาสอบถามนะครับสอบถามผมนะครับอาการก็อย่างที่เห็นนะครับแต่ก็ไม่ได้หนักหน่วงอะไรนะครับคือคือเป็นดอกใหม่นะครับคือถ้าใช้งานอาการนี้นะถ้าใช้งานนานแล้วนะครับหรือดอกหลายปีนี่ผมซ่อมเองนะแต่ตอนนี้เป็นดอกใหม่ก็เลยต้องส่ง นะครับไปหาประกันเนาะเขาประกันให้ก็ อ่าเราต้องส่งไปเคลมเนาะนะครับก็ฝากไว้อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับท่านไหนนะครับที่ซื้อดอกแล้วก็มีปัญหานะครับก็ส่งเคลมได้นะนะครับเดี๋ยวผมทิ้งนะครับ ที่อยู่เบอร์โทรนะครับสำหรับบริษัทกิฟต์นะครับประเทศไทยนะครับสนับสนุนของไทยนะครับแบรนด์กิฟเป็นแบรนด์หนึ่งนะครับที่เป็นของไทยนะครับคุณภาพดีเยี่ยมนะครับความแรงนะครับ ในส่วนของเรื่องราคานะครับ ก็ถ้าถามผมนะเรื่องราคาผมว่ามันไม่แพงนะครับเพราะว่า โครงมันก็นะครับโครงลำโพงแม่เหล็กอะไรมันก็สมน้ำสมเนื้อนะครับอ่าไม่แพงนะครับถ้าท่านไม่กล้าซื้อท่านก็จะไม่ได้ใช้นะครับในส่วนตัวของแอดมินเองนะครับแอดมินก็ ทำไมซื้อของนะครับชอบซื้อของจังนะครับแอดมินมีคติประจำใจนะครับว่าถ้าไม่ซื้อเราก็ไม่ได้ใช้นะครับแอดมินก็เลยต้องซื้อนะครับ ซื้อมานะครับซื้อมาใช้ดูนะครับ อ่าดอกหนึ่งแปดหนึ่งร้อยก็ใช้มานานแล้วนะครับหลาย เดือนแล้วเป็นปีกว่าแล้วก็ไม่พังนะครับมาพังแค่ล็อตนี้ล็อตเดียวนะครับ ก็จะมีปัญหาในส่วนตรงนี้นะครับมีพี่คนหนึ่งมาคอมเมนต์ด้านล่างคลิปไว้ด้วยนะครับว่าผมเป็นช่างรองเท้านะน่าจะเกิดจากการผสมกาวพิสูจน์อันนี้พี่เขาแม่นจริงๆนะครับจริงๆนะครับเป็นกาวที่ มีปัญหาเนาะเพราะว่า ทำไมเขาไม่ใส่ตัวครอบสไปเดอร์เหมือนดอกยี่ห้ออื่นนะครับ เฮียก็แจ้งมานะครับว่า ดอกนะครับเรามั่นใจกาวเรานะครับมั่นใจกาวนะครับ หลายปีแล้วเป็นสามสิบปีแล้วนะครับ เราถึงไม่ใส่ที่ครอบสไปเดอร์นะครับอันนี้ผมก็ โอเคนะผมก็ผมคิดว่าในส่วนตัวของผมที่ผมซ่อมดอกลำโพงมาผมว่ามันโอเคนะถ้าใส่ที่ครอบมาถ้ามันแน่นไปปุ๊บถ้าเกิด อ่าถ้าเกิดตัวนี้ไม่หลุดนะถ้าเกิดตัวนี้ไม่หลุดแล้วคอมันจะขาดนะในส่วนตัวของผมที่เคยซ่อมดอกลำโพงมาเนาะนะครับแต่กาวตัวนี้นะผมอ่า ว่ามันมีปัญหานะครับผมคิดคิดว่ามีปัญหาตั้งแต่แรกกับกาวอยู่แล้วแหละนะครับแต่ก็ ตอนแรกหลายคนก็บอกว่าเป็นกับ Voice นะครับก็ไม่ใช่ Voice นะครับเป็นแค่ตัว มันหลุดแค่นั้นเองนะครับในส่วนตอนนี้ก็ ส่งไปยกชุดนะครับที่บริษัทกิฟต์นะครับนะประเทศไทย นะครับฝากด้วยแล้วกันนะครับนะมั่นใจนะครับแบรนด์กิฟต์นะครับยังไม่ย้ายค่ายนะครับผมนะนะครับถึงจะเคลมมาแล้วผมก็ไม่ย้ายค่ายนะครับนะก็ยังอยู่กับกิฟต์เหมือนเดิมนะครับผม อ่าเป็นแบรนด์ที่อ่ามั่นใจนะครับมั่นใจเพราะว่าเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี หลายคนก็ใช้อยู่นะครับรถแห่ทางอุบลอะไรอยู่พี่บุญพี่แกก็มาคอมเมนต์อยู่ว่า โอเคนะนะครับนะใช้เหมือนกันนะครับ ดอก หนึ่งแปดหนึ่งร้อย นะครับ มีปัญหาแล้วก็ส่งเคลมนะครับผมในสาเหตุที่ผมโพสต์ในสาเหตุที่ผมอะไรต่างๆ เพราะว่า ในจุดของที่คนซื้อมาเขาก็ไม่ค่อยให้คำตอบไม่ค่อยสนใจผมเท่าไหร่นะ ผมก็เลยต้องโพสต์นะครับ แต่ผมไม่ได้โพสต์ประจานนะครับ ในการโพสต์เนี่ยผมก็โพสต์บอกแค่ว่าอะไรมันเป็นปัญหาอะไรในส่วนนี้นะครับ ก็ผู้หลักผู้ใหญ่เขาก็โทรมานะครับว่า อ่ะเดี๋ยวเราแก้ไขให้ เพราะว่ามันเป็นความผิดทางบริษัทจริงๆนั่นแหละนะครับ เพราะว่ามันมีปัญหาอยู่ในล็อตนี้ก็บอกอยู่ว่ามันมีปัญหานะครับ ก็ อาจจะได้ส่งซ่อมต่อไปเนาะนะครับ คือไม่ได้ส่งซ่อมนะครับ ส่งยกชุดเลย นะครับ เดิมนะครับ เดิมก็คือโครงกับแม่เหล็กก็คือติดไว้เหมือนเดิม ที่ยกชุดออกก็คือสไปเดอร์ผ้าอะไรต่างๆไว้อะไรต่างๆ ยกออกหมดนะครับ อ่ะก็โอเค เดี๋ยวในส่วนของการเคลมเสร็จเนี่ยนะครับ ผมจะมารีวิวอีกครั้งหนึ่งว่า เวลากลับมาจากบริษัทกิฟประเทศไทยเนี่ยนะครับเขาจะเคลมมาให้ยังไงนะครับก็จะทำมาแบบไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะมา burn ดูเลยนะครับ ถ้าเขาส่งมาเนี่ยผมจะมา burn ดูเลย burn ดอกให้ดูเลย ให้ดอกขึ้นสุดลงสุดให้ดูเลยว่า มันจะเป็นยังไงนะครับ ว่าจะโอเคไหมเนาะนะครับผม นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องช่างเอกเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ บางคนก็บอกว่า นะครับมาคอมเมนต์อย่างนั้นอย่างนี้นะครับ ก็เคารพทุกความคิดเห็นของ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกคนนะครับเนาะนะครับ เพราะว่า ความคิดแต่ละคนนะครับไม่เหมือนกันเนาะนะครับ ในการโพสต์ในการอะไรก็จะได้ให้เพื่อนสมาชิกได้รับรู้รับทราบข่าวสารต่างๆนะครับ เวลามีปัญหาก็จะได้ส่งเคลมนะครับ ได้ถูกต้องนะครับนะมีปัญหาก็บอกว่ามีปัญหาครับผมถ้าดีก็บอกว่าดีนะครับผมนะดีแต่มีปัญหาก็มีก็เป็นเรื่องธรรมดาในการผลิตแต่ละล็อตนะครับ แต่ละอย่างอยู่แล้วนะครับสำหรับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนะครับ ก็ มีปัญหานะครับถึงจะดีแต่ก็ยังมีปัญหาอยู่นะครับ ในส่วนของนี้ก็บริษัทก็ยอมรับในส่วนที่มันเป็นปัญหาก็ต้องแก้ไขกันต่อไปนะครับ ดีแล้วนะครับที่เรานะครับได้ช่วยกันนะครับ แก้ปัญหาแก้ไขปัญหาที่มันเกิดขึ้นนะครับ อ่าไม่ใช่แบรนด์นี้นะครับ ผมหลายๆแบรนด์ก็มีปัญหาเหมือนกันเนาะนะครับ เพียงแต่ผมไม่ได้เจอกับตัวแค่นั้นเองนะครับ ในส่วนของแอดมินนะครับแอดมินก็เป็นอย่างที่ว่าเป็นคนใช้ นะครับ เป็นคนรีวิวเนาะนะครับ อ่าเห็นเชียร์บางคนโทรมา คือว่าแบรนด์นี้ดีแท้ก็มีปัญหาสร้างนะครับ หลายคนโทรมาสอบถามผมนะครับ รีวิวไปแล้วจะคือว่าใส่ทนแทนนะครับ เอานะครับ ก็ใช้ทนจริงๆนะ ดอกที่ผมซื้อมาเนี่ยใช้ทนจริงๆ แต่ดอกซื้อมาล็อตนี้มีปัญหาแค่นั้นเองเนาะนะครับผม โอเคนะครับหลับฝันดีทุกท่าน สวัสดีครับ